สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภคนครับวันนี้วันสอบใหญ่ครับ คุ้มเสื่องโดยอาจารย์นม
ฮะคุ้มยังก่อน
คุ้มเสื่องคุ้มเสื่อง
คุ้มเชิง
คุ้ม
ไม่ใช่คุ้มเซิง
นี่ครับตามบรรยากาศครับ
ฮ้อนฮ้อนไอ้ฉันเจ้าคือแกงมาใช่ไหม
เห็นป่ะ บรรยากาศการซ้อม
โอ้แม่นแล้ว
อ้าว เพลงนี้ก็ซ้อมลายเพลงสายเถื่อน กับบรรยากาศซ้อมครับ เพื่อนซ้อมอะไรครับฝนตกครับฝนตกแห้งเพื่อนได้ไปซ้อมอยู่ข้างในครับ ตอนนี้กำลังเริ่มซ้อมกัน ได้ประมาณชั่วโมงหนึงแล้วครับ กำลังซ้อมกันครับ ซ้อมกันไปเรื่อยๆประมาณห้าหกทุ่มนะครับ ฝนมาตกก่อนครับ หลังจากเด้าแล้วก็ลงมาครับมันมีเสียงมาบาดเลย
เอาอัน
เด้า
เสียงกลางลงหน่อยครับ
เออ เด้าหน่อยโพดหน่อยเบิ่งจังหน่อยนะนะ เด้าหน่อยโพด
เพลงเพลงมันบ่ได้ใจครับ
แม่นบ่
แมน โอ้คือเลยวะ
ชื่อเนาะ สร้างร้องเพลงบ่เป็นมือเมกบ่
มีแล้วครับมันมีแล้ว
เออเมกเสียงเนี่ย
จานสันเอาลำโพงใส่กันนะครับ มั่ววะ
เป็นนักร้องก็ดีแล้ว จังไหนมาได้ จังไหนมาได้มาได้ได้
อันนี้มันได้ยินได้ดิได้ยินเบิดได้ดิ จานตั้มเอาเสียงลำโพงขึ้นนะครับผม เค เคเคเคเจ้าเนาะ
เชื่อหรอบ่ อ๋อสั่งเด้อสั่งอาจารย์วินเนอร์เด้อ อ้าว ว่าว่าซ้ำนี้เนาะ
ทำดีครับทำดีแล้วครับผม
เป็นน้องๆกันดีแล้วเนาะ
ครับบ่คือนะครับ ไม่มีไหม
น้องแคมซ้อมเพลงอะไรบ่
ยังครับเพิ่งมาเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึงครับ
หัวตะมาบ่เนี่ย โอ้เขาซ้อมกัน
มาฮอดจอดถึงจอดนั่ง
ใช่บ่หัวตะมามากี่เลยบ่
มาฮอดนั่งเลยครับ
อ่า กินข้าวกินน้ำมาตัว
ยังยังครับเราจะซ้อมจักรอบอยู่
เออไปหากินได้อยู่ในครัวเพียบ
ข้าวกินน้ำ
หากินหากิน
บรรยากาศหนาวๆนี่แหละครับ
มากับไปมาครับ
มากับพี่ชายครับครับ
คู่ขาคู่ขาเก่า
คู่ขาครับ
คู่ขาประจำของจานแชมป์นะครับนี่ เห็นทุกงาน
เดี๋ยวจะมาเป็นทีมงานมิกเลยนะครับ
แม่นบ่ จานแชมป์หัวตะมาเขาขึ้นห้องกันหมดทุกคนแล้ว
ครับผม ยากอยู่ครับทางคุณก็ได้ งานศพ
บ่
ครับ ย้ายครับ
อ๋อ เป็นใน YouTube อยู่นี่คนติดตามหลายหรอบ่
ก็ก็พอมีแหน่แหละล่ะครับ
อ๋อไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆ
ก็เริ่มเปิดทำรายได้แล้วเปิดทำรายได้แล้ว เพิ่งเปิดเมื่อวานนี่แหละครับ
บ่
ครับ
โอเคโอเค
เปิดทำรายได้เมื่อวาน ก็ขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี นำนะครับ
อ่า
ก็
น้อง
ก็เฮ็ดบ่ทันเป็นนะครับ <laughs> ไถๆไปหั้นล่ะ
เอ้ยงูมันเศร้าไป ไอ้กันงูมันเศร้าไปมันเขาอะนะ
ไถๆไป
แล้วก็
มาตรฐานบ่ครับมาตรฐาน
อ่า ฮะ บอกมันหันมาจากของหลง
แต่ว่าฟ้อนบ่ทันเป็น
อ่ะ
ฟ้อน
เอาฟาดบ้างนะฟาดอะไรบ้างนะ
ฟ้อนบ่
เออ
ฟ้อนยังบ่ทันได้ครับ
ครับน้องตุ้ยครับกำลังสิขึ้นซ้อมอีกรอบซ้อมมาแล้วรอบนึงแล้ว
ฮะ
บอกบอกว่าซ้อมมาแล้วรอบนึงเนาะ
เดี๋ยวรอสอบ
เอามาน้องเคสกัน โอเคไอ้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปเด้ออ่าซ้อมซ้อมนะวะ
เนี่ยก็จ้ะ
สิจะไปซ้อมหรือยัง
ชอบแล้วจ้ะ
ซ้อมมาเนาะจะซ้อมอีกบ่
โอ้บ่รู้จ้ะ
อ๋อ
บ่รู้ว่าได้ร้องเพลงไหนแน่
น้อย เอาดีรางวัลนี้นะเฮาเอาดีๆแข่งขับหลายให้เรา นะครับน้องเชษครับน้องเชษกำลังสิซ้อมอีก วันนี้เขาจะซ้อมเดือกกันนะหาหกทุ่มหมดอ่ะ
จ้ะ
อ่า แบบจะน้อยน้องเขาก็ขึ้นซ้อมครับ
ถามว่าไงตุ้ยฟอน
ฮะ
ถามว่าไงตุ้ยฟอน
เมื่อกี้ไอ้ไอ้ เมื่อกี้ไอ้ก็เห็นแอบแอบเห็นน้อง น้องเคสฟอนอยู่นะหัน นะครับก็ติดตามนะครับนะ
จะใช้คลิปเดียว
อ่าครับตอนนี้ก็นั่งซ้อมกันบ่ทันเลิกอยู่ครับ
รุ่นพี่น้อง
ผมถ่ายตั้งแต่ ตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืนนะครับยังบ่ทัน เลิกซ้อมอยู่ครับ กะว่าประมาณ ห้าหกทุ่มเนาะสร้างพรเนาะ
ประมาณพุ่น
ครับ
มื้อนี้น่ะที่เข้มข้นอยู่
ครับนี่นะครับสร้าง
เพราะว่าเพื่อเพื่อสิจัดสคริปต์มื้ออื่นเนี่ย
เนาะ
ต้องซ้อมให้ให้เป๊ะเป๊ะแล้วจึงจัดสคริปต์มื้ออื่น
นี่นะครับสร้างพรเนาะก็สิเฮ็ดช่องนะครับ รอติดตาม
ช่อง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 บ่แม่นช่องโอ้ย
ช่องเนาะ ช่องช่องโอ้ผมช่อง <laughs> รอติดตามทางพรนี่เลยครับ
ฝากกันเด้อพี่น้องจังใดก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเบื้องหลัง
ครับ
เบื้องเบื้องหลังจันสัน
เบื้องเรื่อง
ว่าเป็นจังได
ผมมีทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลัง <laughs> มีหมดทุกทุกอย่างครับ
ช่วงช่วงว่างก็มานั่งคุยกันครับเบิ่ง
แม่นครับนี่ครับ
เบิ่งว่าพัฒนาการตั้งแต่ละช่วง
เนี่ยครับอยู่บนเวทีก็ซ้อมกันอยู่ครับเดี๋ยวนี้
กับองคุย
อ้าว
ใช่พี่น้องมันกำลังกำลังจัด
นะครับอยู่ข้างบนก็กำลังซ้อมกันอยู่ครับ
มีนั่งเลิศอีหลีเด่นนั่งมาหุ่มตัว
ครับข้างบนครับกำลังเที่ยงเฮ็ด ร่างสคงสคริปต์กันอยู่ครับ ห้อง หกทุ่มประมาณหกทุ่ม
ตายค่ะบ่
บรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศดีแฮง
เอออาจารย์อาจารย์ อาจารย์นี่สอบจนข้อแห้งไปแล้วบ่ ข้อแห้งแล้วบ่
นะครับ
เอาซ้อมตะเวนพุ่นเนาะจนมาหอดตอนนี้
ไม่เป็นไข่ห้อง
อ๋อใครบ่เอากินยาแล้วอาจารย์ยังเด้อ
กินยา กินแล้วนอนตื่นหนึ่งแล้วแล่นมาไหม
เออ
อาจารย์ทำสคริปต์อันเศร้าสองเล่นสอง
น้องเต้ยหัวตะมาซ้อมบ่ <laughs> ซ้อมตะเวนคือกันเนาะ
ซ้อมเลยนะครับซ้อมตะเวนเลยครับ
อ่า ครับ ครับพอจะสอบลงมาใหม่ๆเพิ่นพักผ่อนจะก็ขึ้นไปซ้อมอีก
พิมพ์ลงมา
ซ้อมแล้วบ่เนี่ย
ซ้อม ก็ ในส่วนของเจ้าของก็แล้วแล้วแต่ว่าคันเพิ่มเติมก็แล้วแต่หัวหน้าเพิ่น
แม่นบ่
แม่นครับ
ตอนนี้คลิปไลฟ์บ่ได้ฮ้องได้เพลงบ่พี่เนี่ย
โอ้รอบนี้ร้องหลายเพลงอยู่ครับ สี่ห้าเพลง
บ่รอบนี้เฮาเฮาซ้อมไปเพื่อวันที่หนึ่งนำบ่เนี่ย
แม่นครับซ้อมเผื่อไปนำครับ
แม่นบ่โอ้
แม่นครับ
วันที่สามสิบเอ็ดเฮามานี่เฮาพักผ่อนบ่ได้ซ้อมอีกบ่
สามสิบ ผมยังบ่ทันทราบครับน่าจะเดินทางครับ
เดินทางเนาะ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
เออเดินทางเฮาก็ต้องไปวางสคริปต์วางอยู่พุ่นเนาะอยู่ขอนแก่นพุ่นเนาะ
เดินทาง ครับ แม่นครับ
อ๋อ
น้องแคมก็อยู่
ไปไม่นะครับ
น้องแคมไปนำเขาอยู่บ่วันที่สามวันที่หนึ่ง
ไปไปไปครับไป เจอกันแน่นอนครับ วันที่หนึ่งที่ขอนแก่น
ฮะ
เจอกับเลี้ยงอีหลานครับ
โอ้ยอ้ายอยากไปนำเด้อบ่ได้ไปอ้ายก็กลับบ้าน
เอ้าเอาบ่ได้ไปติ
จานสันก็ไปแล้วเนาะกันนั่งคันเดียวกันคือ
บ่
เออ
บ่
เราเนาะ
อ้ายจะกลับบ้านตัวเอา
กลับบ้านไปหาไผครับ
เพราะว่าอ้ายก็มีไลฟ์สดอยู่อยู่กันอยู่สามสิบเอ็ดอยู่บ้านอยู่โกดัง
อ๋อกลุ่มปิดเพิ่น
บ่บ่บ่กูผิดอันนี้กลุ่ม
ผมบิดอาจารย์สันโดยเฉพาะ
กลุ่มปิดอาจารย์สันคนเบิ่งเจ็ดหมื่น
ฟรีฟรีฟรี หมอลำซิ่งไอ้
<laughs> อ๋อไปไปมิกบ่ครับไปเป็นไปมิก
ร่วมกันนั่น บ่เอาเอามิกไปให้ลูกพี่เพิ่นครับแล้วก็ไป
อืม โอ้เสียดายนะครับเนาะ
ครับ
โอ้อาจารย์สันเหรอเนาะ
ปกติเห็นอาจารย์สันนี่บ่ไปซ่องไปเด้
โอ้ เฮ้ยแม่นไว่าอยากไปอยู่ไปคนนอนนี่มันดีเลย
อาจารย์สันก็ ไปถิ่มผมเหี่ยวไปกับขี่รถหนีผมก็คือเก่าแหละให้ผมย่างไป
แม่นเนาะ
ไปกินข้าวตอนดึกๆบ่อาจารย์
คืออยากหัว เนาะแม่น
<laughs> ไปกินข้าวกับเพื่อนกันยามมื้อเช้า
กิน แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
<laughs> จักจังได๋นี่อาจารย์สันนี่ก็ได้
แม่นโอ้ยอยากไปเด้แต่ว่า มีธุระพอดีเอางวดหน้าพุ่นน่ะไป
เสียดาย
ครับผม
บ่ไปอีหลีนี่ครับ
ฮะ
โอ้ได้ไปอีหลีนี่
แม่นๆโซโซเฟอร์เขาสิมามื้อมาเอารถ
จบแล้วบ่บ่จวดแล้วอาจารย์สันบ่ไปบ่จวดแล้ว
แม่นบ่โอ้ยอยากไปนำอยู่แต่ว่าติดธุระ
จบเลย
โอเคโอเคครับ
ครับโอเค
บ่เป็นหยังครับ
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ
ก็ฝาก ครับผมฝากติดตามแล้วก็ฝาก
ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
อ่า
ช่องอาจารย์สันซาว ช่อง The Winner และช่องแคมคำเตยสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ก็ยังซ้อมกันไปเรื่อยๆครับ ประมาณห้าหกทุ่มพุ่นนะครับ ซ้อมแล้วซ้อมเสร็จแล้วพวกเราก็สิทีมงานเราก็สิพากันเอ่อ ไปเฮ็ดไฟเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟให้มันเรียบร้อยครับแล้วก็ เช็คระบบไฟให้เรียบร้อยครับเพราะว่า จังสิบ่มีปัญหาถึงมื้ออื่นครับ บรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้คือฝนคือสิบ่ตกหรอกครับ ก็ย้านฝนตกอยู่มื้อนี้ก็เหมือนเขาว่าพายุสิเข้าก็ สิระมัดระวังกันอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันซาวในเด้อครับเด้อสันต์ซาวด์ ชาแนลครับ คลิปนี้คงเอาไว้ส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ